สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ในตัวกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ติดตั้งในตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ กล้องทั้งหมดจะมี สี่ จุดเลยครับ มีด้านหน้ารถครับผม ก็มีด้านข้างรถนะครับ อ่า ซ้ายขวานะครับ อ่า ตอนนี้เป็นตัวโลโก้นะครับ อ่า อยู่กับโลโก้ Ford เดิมเลยครับ ตัวกล้องหลังตัวนี้ built-in เข้ารูปโลโก้เลยครับผม ดูการใช้งานได้ครับ นี่หน้าตานะครับผม เป็นหน้าตาจอ Android นะครับผม ตัวนี้ สามารถแชร์เน็ตแชร์อะไรเล่น อินเทอร์เน็ตดู YouTube ได้เลยครับผม ส่วนฟังก์ชันนะครับ สามหกศูนย์ นะครับ กล้องรอบคันของเรา นี่เลยครับผม ภาพ Full เอช ดี มากๆครับผม มีด้านหน้ารถครับผม ด้านหลังรถครับ ด้านซ้าย ด้านขวาครับผม เราจะดูเป็น สาม ดี ก็ได้นะครับ นี่ ดูเป็น สาม ดี ครับ ดูรอบคันได้เลย อลองดูการใช้งานจริงนะครับผมเดี๋ยวผมลองบังคับ โอเค ระหว่างขับเราก็สามารถดูอะไรไปได้นะครับ ดูทง YouTube ดูเน็ตดูอะไรได้เลย อ่า เมื่อเรา ตีไฟเลี้ยวนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวขวานะครับ มุมมองภาพด้านขวาก็จะเห็นเลยครับ อันนี้คือล้อด้านหน้ารถนะครับ ฝั่งขวามือครับผม อ่า ลองตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นล้อ ฝั่งซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวลองถอยจอดนะครับผม ถอยจอดก็จะขึ้นกล้องหลังเลยครับ แล้วก็จะเห็นภาพ รอบคัน ตัวนี้พิเศษสุดๆนะครับผม สามารถบันทึกได้นะครับ ทั้งสี่มุมกล้องเลยครับ จะเห็นว่าภาพบันทึกอยู่นะครับ บันทึกไปไหนนะครับ บันทึกไปที่นี่นะครับ ยู เอส บี ครับ จะมี ยู เอส บี สามารถดู ในคอมดูอะไรได้นะครับ ย้อนหลัง หรือดูในตัวรถก็ได้นะครับ นี่ เข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็จะมีไฟล์นี่คลิกวิดีโอ สามารถดูย้อนหลังได้ครับ นี่ ทั้งสี่จุดเลยครับ นี่ โอเคครับผม